ในเรื่องเสียงร้องปัจจุบันนี้ของลิซ่าเราจะได้เห็นอีกหลายๆผลงานในทักษะการร้องเพลงที่ลิซ่านะคะจะได้โชว์ทักษะมากยิ่งขึ้น นอกจากการแรปสุดมันสุดโหด พร้อมกับการแดนซ์สุดมันบนเวที จากเพลงก่อนๆที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงกลุ่มของ Blackpink รวมไปถึงการโซโล่เดี่ยวเพลง Lalisa และเพลง Money ที่ผ่านมา ปัจจุบันกับเพลง Rockstar การร้องการแรปและโชว์เสียงร้องอันหวานไพเราะนะคะ อย่างเพลง Moonlit Floor กับเพลงที่แปลกใหม่ collab กับศิลปินสาวโรซาเรีย New Woman ลิซ่าได้รับเสียงชื่นชมมากมาย ย้อนกลับไปดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ที่มีบางส่วนออกมา react แสดงความคิดเห็นว่าลิซ่า lip sync บ้าง และลิซ่าร้องสดไม่ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งก่อนที่ลิซ่าจะเดบิวต์ออกมาเป็นศิลปิน ลิซ่าได้รับตำแหน่งเป็น main ร้อง main vocal ซึ่งตอนนั้นทำให้แฟนๆ ออกมาฟาดฟันสวมนวมดุดันเป็นอย่างมากบนโซเชียลมีเดีย ทั้งชาวเน็ตจีน สื่อเว็บเพจดนตรีความบันเทิงประเทศจีน ก็ออกมาชื่นชมนะคะบนเวยป๋อกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเลยสื่อดังเกาหลีใต้ได้ออกมาตีข่าวบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ตอบโต้คำวิจารณ์การลิปซิงค์ของเธอในอดีตในไลฟ์ที่ผ่านมา บอกต่อว่าฉันเข้าใจว่าทำไมพวกต่อต้านถึงโกรธเธอตลอดเวลา และชาวเน็ตต่างก็ตอบโต้ที่มีการกล่าวหาว่าลิซ่าลิปซิงค์เมื่อเร็วๆนี้ กับการแสดงของเธอก็พิสูจน์ให้เห็นว่า หลังจากที่เธอถูกกล่าวหาวิพากษ์วิจารณ์ในการลิปซิงค์ในงาน Global Citizen Festival บอกต่อว่าลิซ่าเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการไลฟ์สดร้องเพลงร่วมกับทำน้ำเลมอนไปด้วย ช่วงหนึ่งลิซ่าร้องเพลงพร้อมกับเต้น Moonlit Floor ลิซ่าดูสนุกสนานเป็นอย่างมาก และชาวเน็ตต่างก็ชื่นชมบอกว่า เธอตอบโต้ข้อกล่าวหาในการลิปซิงค์ของเธอ และโชว์ทักษะการร้องสดของเธอในเพลงนี้นั่นเองล่ะค่ะ แฟนๆ ต่างก็ทวิตชื่นชมนะคะ รวมมาถึงปัจจุบันนี้ บอกว่าอึ้งมากเมื่อได้ยินเสียงลิซ่าร้องเพลงนี้ ปกติเวลาแรปลิซ่าเสียงเท่แต่ลิซ่าเสียงร้องคือดีมากจริงๆ นี่ลิซ่าร้องเล่นๆยังเพราะขนาดนี้ลิซ่าเสียงใสละมุนมาก ชอบลิซ่าเสียงดีมาก เวลาได้ฟังคืออึ้งมาก ชอบลิซ่าแรปลิซ่าร้องเพลงก็ดีเช่นเคย ไม่ต้องสงสัยในงานนี้ลิซ่าทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ ฉันชอบเสียงร้องของลิซ่ากับการแสดงการร้องสดโคตรเพราะครั้งแรกที่ได้ยินเสียงลิซ่าลองเล่นร้องจริงจังออกงานคือดีไปหมด ออโต้จูนทำให้สับสนว่าเธอกำลังร้องสดไหม แน่นอนว่าลิซ่าร้องตรงตามแผ่นเสียง ไม่เปล่งไม่เพี้ยน อาจจะมีเสียงหายใจแทรกบ้าง ลิซ่าร้องสดคือรอดมาก ฉันชื่นชมเสียงลิซ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ